สวัสดีครับผม Pingping Sound นะครับจำหน่าย Power Thunder Sound นะครับวันนี้นะครับผมก็ มาจัดชุดนะครับทำรีวิวให้พี่ๆน้าๆได้รับชมรับฟังกันนะครับนะฮะ ชุดเบส15 นิ้วนะครับ 4x4 นะครับนะฮะ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าผมเล่นชุดแบบไหนนะครับนะฮะเผื่อพี่ๆน้าๆสนใจกันนะครับนะฮะอยากจะเอาไปลั่นๆกันนะครับก็ทักทายกันมาได้เลยนะครับหรือจะมาฟังกันที่ร้านก็ได้นะครับนะฮะเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับว่าผมใช้รุ่นไหนกันบ้างนะครับ นี่เลยครับ นะฮะ ใช้ปีคอร์ส2ทาง3ทางนะครับนะฮะ ปีคอร์ส3ทางนะครับเอามาเล่นเป็น2ทางนะครับนะฮะนะครับแล้วก็ใช้แท่น1,800นะครับ TD 1,800ทั้ง2แท่นเลยนะครับ แท่นบนนะครับขับกลางแหลมแท่นล่างขับเบสนะครับกับตู้ชุดนี้ครับ นะฮะ กับตู้ชุดนี้ครับ เบส15 นิ้วครับ 4x4 นะครับกลางแหลม12 นิ้วนะครับเป็นแหลมหัวจรวดนะครับนะฮะ ชุดนี้นะครับลั่นๆกันแน่นอนนะครับนะฮะหรือจะแยกชุดก็ได้เป็น 2x2 ก็ได้นะครับนะฮะ วันนี้นะครับ ผมก็มาเล่นนะฮะ ปีคอร์ส3ทางเอามาเล่นเป็น2ทางนะครับดูด้านหลังได้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับ ผมต่อแบบนี้นะครับนะฮะผมต่อแบบนี้นะครับนะฮะข้างหนึ่งเป็นแหลมนะครับข้างหนึ่งเป็นกลางแหลมนะกลางนะครับนะฮะอีกแท่นหนึ่งก็เข้าเบสเลยนะครับนะฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะ หากพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะลั่นๆนะครับชุดแบบนี้นะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับนะฮะหรือสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะฮะนะครับจำหน่ายแต่สินค้ามือหนึ่งครับนะฮะ นะครับสินค้ามือหนึ่งมีรับประกันนะครับนะฮะ รับประกันความมันแน่นอนนะครับนะฮะ Thunder Sound นะครับนะฮะใช้งานได้จริงนะครับคุณภาพเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะฮะ ก็เดี๋ยวมารับฟังรับชมกันเลยนะครับนะฮะ ผมใช้ปีคอร์ส3ทางมาเล่นเป็น2ทางนะครับนะฮะนะครับ นะฮะ เอาเป็นแนวรำวงกันไปแล้วกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับนะฮะอยากลั่นทักมาครับอยากลั่นทักมานะครับนะฮะ หรือสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ0916962787นะครับ Pingping Sound นะครับ นะฮะเล่นเปิดชุดนี้นะครับ 4x4 นะครับนะฮะใช้ปีคอ3ทางเล่น2ทางครับ
ขันมากมาแล้ว ขันมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ที่แรกที่คิดจะพาน้องนี้ แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชาย เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สร้างชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้อง ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ที่แรกที่คิดจะพาน้องนี้ แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอาย พี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชาย เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง พี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายที่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สร้างชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้อง ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้อง
นะฮะเป็นไงกันบ้างครับนะฮะอยากลั่นนะครับทักกันมาได้เลยนะครับนะฮะชุดนี้นะครับนะฮะ40,000 กว่านะครับนะฮะ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูไส้ในนะครับ นี่ครับ นี่ครับไส้ใน 1,800นะครับที่เปิดอยู่นะครับที่เปิดเทสลองอยู่นะครับนะฮะนี่ครับเป็นไส้ในตัวนี้เลยนะครับนะฮะแน่นๆนะครับหม้อใหญ่นะครับนะครับ นะครับ นี่ฮะ กำลังขับตัวนี้นะครับก็สามารถขับเบสนะครับนะฮะ18 นิ้วได้ข้างละ 1-2 ดอกเลยนะครับนะฮะแต่วันนี้นะครับผมมาทำรีวิวนะครับเล่นชุดเบสนะครับ15 นิ้วนะครับ 4x4 นะครับใช้2แท่นนี้นะครับ เทสนะครับนะฮะนะครับมาทำรีวิวพี่ๆนาๆได้รับชมกันนะครับ ก็ เป็นไงกันบ้างนะครับอยากลั่นๆแบบนี้ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ เป็นตู้เบส15 นิ้ว BV นะครับนะฮะ 4x4 นะครับหรือจะเอาจัดชุดเป็น 2x2 ก็ได้นะครับนะฮะ ก็ฝากด้วยครับ รักกันชอบกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจผมด้วยนะครับหรือจะสอบถามนะครับ0916962787นะครับ Pingping Sound นะครับนะฮะจำหน่าย Power Thunder Sound นะครับนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับข้างบนนะครับเป็นปีคอส3ทางนะครับแยกอิสระนะครับตัวนี้นะครับนะฮะ นะครับตอนนี้ผมก็เอามาเล่นเป็น2ทางนะครับ3ทางเล่นเป็น2ทางได้นะครับนะฮะนะครับนะฮะ3ทางเล่น2ทางได้นะครับอยากลั่นแบบนี้นะครับ อยากจัดแบบลั่นๆแบบนี้นะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับนะฮะ หรือจะเป็น 2x2 ก็ได้นะครับเบ็ด2ใบนะครับกลางแหลม12 นิ้ว2ใบนะครับ ก็ได้นะครับนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ โอนมาจริงนะครับนะฮะผมก็จัดส่งให้จริงนะครับนะฮะโอนให้จริงผมก็จัดส่งให้จริงนะครับนะฮะสินค้าผมมีจริงนะครับโอนจริงส่งจริงแน่นอนนะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับนะฮะก็ฝากด้วยนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับหรือสอบถามนะครับ0916962787นะครับ Pingping Sound นะครับจำหน่าย Power Thunder Sound นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ